ประสบการณ์จริงจากการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในกิจการโทรคมนาคมที่ประสบความสำเร็จจนได้ข้อยุติแล้ว 4 กรณีแรกถูกถ่ายทอดให้กับผู้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในกิจการโทรคมนาคมที่ผ่านการอบรมของกสทช.เพื่อแลกเปลี่ยนความเห็นถึงขั้นตอนและอุปสรรคก่อนที่จะไปปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ไกล่เกลี่ย
แต่เคสแรกที่ได้เนี่ยก็คือว่าเขาจะร้องในเรื่องของ call center ค่ะว่าทำไมในเมื่อมีเรื่องที่จะร้องเรียนความไม่ชอบธรรมเนี่ยแล้วพอโทร call center แล้วทำไมจะต้องชาร์จค่าโทรศัพท์ด้วย ซึ่งการ call center เนี่ยมันน่าจะเป็นการฟรีให้กับผู้บริโภคใช่ไหมคะแล้วเสร็จแล้วแล้วก็เขาก็มีเรื่องที่ต้องร้องเรียนอยู่แล้ว แล้วก็โทรไปร้องเรียนก็ต้องเสียเงินค่านี้อีกก็เลยแยกเป็นประเด็นให้เขาฟังอะค่ะแล้วก็คุยกันตกลงกันได้ด้วยดี
เคสร้องเรียนว่า ได้รับข้อความสั้น SMS เนี่ย โดยที่ว่าไม่ได้ลงทะเบียนไปคิดเงินเขา เขาก็เลยขอให้ตรวจสอบและขอคิด เงินคืนย้อนหลังหัวใจของประเด็นก็คือไม่ได้ลงทะเบียนแต่คิดตังค์ซึ่ง ผู้ร้องก็คิดว่าคนอื่นก็คงโดนแบบนี้นะฮะก็มีการเจรจาไกล่เกลี่ยให้เข้าใจว่าจะหาทางร่วมกันยังไงโดยสรุปก็ทางบริษัทก็ ยอมที่จะ เช็คให้ทางระบบคือระงับการ ส่ง SMS อัตโนมัติ นะฮะ แล้วก็ทางผู้ร้องก็พอใจ
ด้านผู้เชี่ยวชาญด้านไกล่เกลี่ยต่างชื่นชมกับความสำเร็จของศูนย์ไกล่เกลี่ยแห่งนี้
สำหรับ 4 กรณีนะที่กสช.ได้ทำมาแล้วเนี่ยต้องถือว่าประสบความสำเร็จนะเป็นอย่างสูงนะแล้วก็ ผู้ที่เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยก็พอใจ นะฮะและ ผมได้เห็นว่าผู้ไกล่เกลี่ยเนี่ยได้ทำหน้าที่ได้อย่างดียิ่ง
ขณะที่กสทช.เตรียมปรับปรุงการดำเนินการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการของศูนย์ไกล่เกลี่ย
ปัญหาที่เป็น หัวใจนะครับ ที่จะต้องมีการ ปรับปรุง แล้วก็ขยายผลก็คือการสร้างความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับเรื่องของระบบไกล่เกลี่ยและการทำงานของผู้ไกล่เกลี่ยเนี่ย ให้ พี่น้องประชาชน นะครับให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง ได้เข้าใจ
นอกจากนี้ กสทช.ยังต้องทำความเข้าใจทั้งกับผู้ใช้บริการและผู้ให้บริการในกิจการโทรคมนาคมว่ากระบวนการไกล่เกลี่ยเป็นเรื่องของความสมัครใจไม่มีการบังคับและไม่มีค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานโดยมีผู้ไกล่เกลี่ยที่เป็นคนกลางอย่างแท้จริง